สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ QUBunbox กันอีกเช่นเคยนะฮะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปจากช่องนี้ผมว่าน่าจะนานพอสมควร เพราะว่าคลิปบาร์ที่เราลงไปล่าสุดเนี่ยผมถ่ายนานแล้วนะ นานมากๆเลยถ่ายเกี่ยวกับวันเชาห้าร้อยนี่แหละครับ ก็คือหลังจากนี้คลิปในช่องก็จะปรับเขาเรียกปรับปรับใหม่นิดนึงครับ ก็คือจะทำตามความสุขนั่นเองนะครับผมอะไรสิ่งที่ผมไม่ชอบผมก็จะไม่ทำแล้วนะครับ
Okay.
ก็คือตอนนี้เราก็กลับมาทำเรื่องที่เรามีความสุขที่สุดในช่องนั่นเองนะครับผมก็คือเปิดกล่องสุ่ม ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับผมได้ไปซื้อกล่องสุ่มแมสตัวนี้นี่นี่นี่ นี่เลยนะฮะก็ร้านเดิมเลยนะครับ unbox หนึ่งแปดสามหกนั่นเองเนี่ยตามหาแมสสีทอง แล้วก็ผมจะบอกว่าเขาไม่ได้มีแค่แมสสีทองนะครับ คือเขาจะมีแมสสีขาว สีดำสีแดง สีฟ้าคือเจ็ดสีครับตามวันตามวันเกิด ซึ่งเขาบอกว่าแต่ละสีครับมันจะเสริมสร้างนะครับในแต่ละวันที่เราเกิดอย่างเช่นคนเกิดวันจันทร์อย่างเงี้ยก็จะถูกโฉลกกับสีเขียว จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ตัวผมเองเชื่อนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเราใส่สีที่ตรงกับวันแล้วรู้เราได้ความมั่นใจอะไรเงี้ยก็เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ และสีพิเศษครับที่ไม่ได้บอกในนี้นะครับ สีพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร แต่เขาบอกว่ามีสีพิเศษที่ไม่ได้โชว์ในนี้ด้วยนะฮะก็คือนอกจากสีทองแล้วยังมีสีอื่นให้เราได้ลุ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวสีพิเศษเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าสีอะไรนะครับ และ หนึ่งเดือนเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมคือทุกๆเดือนเนี่ยไอสีพิเศษตัวเนี้ยมันจะมาแค่เดือนละครั้งเดือนละครั้งแค่นั้นเองก็คือมัน
Nope.
มันเพิ่มความน่าค้นหา เพิ่มความน่าเล่นเข้าไป ผมก็เลยต้องจับมาวันนี้จัดมาห้ากล่องพอครับผมเพราะว่า ก็มีคนรีวิวให้ห้าดาวแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไปซื้อแมสเนี่ยแมสมันร้อยยี่สิบใช่ไหมแมส
Okay.
unbox แต่ถ้าเกิดเราซื้อเป็นกล่องสุ่มเนี่ยมันจะเหลือแค่ร้อยเดียวนะครับ แล้วก็ณวันที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะเป็นวันที่สามสิบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนน่าจะเป็นวันที่สามสิบนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะมีโปรนะครับจากหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตามแมสทั่วไปครับจะเหลือแค่เก้าสิบเอ็ดบาทยังไม่พอครับผมยังมีโปรแปดแถมหนึ่งนะครับสำหรับโปรส่งท้ายเดือนวันแม่นั่นเองนะครับผมก็ใครอยากจับจองก็ไปจับจองกันได้เลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้หวังว่าจะได้สีพิเศษอะไรอยากได้สีขาวแค่นั้นเองครับโอเคไป นี่นะครับเมื่อแล้ว นี่นะฮะซึ่งเป็นความ create ของเจ้าของร้านมากเลย กล่องเนี่ย cat food ด้วย <laughs> แต่พอติดสติกเกอร์โลโก้ไปปุ๊บก็ของอันนี้เลยฮะ <laughs> โอเคก็ถือว่าได้กล่อง reuse กันนะครับผม เรามาเปิดกันฮะ มาเลยครับผม นี่นะครับห้ากล่องนะครับผม ชอบชอบความเป็นกล่องของแมสของร้านนี้นะฮะ ซึ่งมันก็สวยสวยกว่าแมสที่อื่นนะพูดตรงๆนะครับมันก็สวยกว่าแมสที่อื่นก็ดูเป็นแบบของขวัญของฝากได้เนาะเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากได้แมสกันปะถูกไหมใครๆก็ใช้อะนะครับผมก็ใครจะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราเริ่มทีละกล่องเลยดีกว่าความตื่นเต้นเริ่มมาแล้วนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์อย่างนี้แล้วก็เปิดแล้วกันเนาะเพราะว่ากล้องมันแผ่นต่ำไม่ค่อยได้นะครับตรงนี้นะฮะก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เว็บเว็บปึ๊บปึ๊บ เขาเขาบอกกันว่านะฮะคุณผู้ชม บอกว่าเวลาเรา slow เนี่ยเราจะเท่ขึ้นอย่างผม slow เท่มาก <laughs> เสียเวลาจริงๆเลยนะฮะเชื่อไหมคนตัดคงด่ากูอะตอนนี้นะฮะโอเคแกะไม่ออกครับตรงนี้ครับ คุณผู้ชม จะมัดแน่นไปไหน นี่ มาฮะกล่องแรก ถ้าได้สีพิเศษก็โอเคเลยนะครับเราก็จะรู้สึกเท่ครับเรามีแบบแค่ไม่กี่อันนะครับบนโลกใบนี้ก็มีแค่ไม่กี่อันนะครับแต่ถ้าได้ทั่วไปก็สีขาวก็พอครับสีขาวก็พอแล้วครับ โอ้โหมาแล้วฮะ นี่ครับสีดำนะครับเป็นแมส unbox นะครับสีดำโอเคก็ ถามว่า โอเคไหมโอเคนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นผมใส่ไปแล้วนะครับในหลายๆคลิปเพราะว่าผมซื้อมาแล้วครับผมซื้อมาแล้วครับก่อนหน้านี้ผมซื้อมาแล้วทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแต่อยากได้สีขาวเพิ่มนะครับสีขาวมันสวยนะเอาไว้ให้ใครใช้ก็รู้สึกว่าเออมันดูดีแต่บางคนก็ชอบแบบ dark ๆก็สีดำก็ได้ไงโอเคเพราะที่ผมชอบสีขาวเพราะว่า ตุ่มตรงไหนเห็นไหม ทุกคนเนี่ยไอ้ที่ล็อกสายอ่ะมันเป็นสีขาวแล้วมันแบบกลมกลืนกันหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เห็นเนี่ย ไปอันที่สองของเราฮะ ซึ่งในหัวเนี่ยก็ไม่ค่อยหวังแมสสีทองเท่าไหร่นะโอกาสมันออกน้อยเกินอ่ะน้อยแบบ ถ้าเกิดคำนวณไม่ผิดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูกัน เดี๋ยวขอดูกัน เขาคัดคัดคัดกันมันเขียนเขาเขียนไว้ในรายละเอียดสินค้าครับ ตืบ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  ตืบตืบเขาบอกผลิตเพียงเจ็ดตัวเท่านั้นครับโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ก็ประมาณ หมื่นชิ้นออกแค่เจ็ดชิ้นนะ <laughs> โอเคไปอันที่สองแล้วปุ๊บโอ้โหสีดำอีกแล้วคุณผู้ชม สีดำอีกแล้วเฮ้ยผมว่า ผมแจกแฟนคลับดีกว่า แฟนคลับสุดที่รักของผมนะครับถ้าเกิดใครมาทักนะครับในเพจ เอ็ม วาย คิว ซี เอส แล้วก็แคปรูปนี้ไปนะครับผม ตอนที่ผมชูสองนิ้วเลยนะ สามนิ้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็น สิ่งที่เราก็รู้กันอยู่ว่าเราหมายถึงอะไรสองนิ้วแล้วกันสองนิ้วก่อนแล้วกันนะครับก็ โอเคนะครับเราก็จะแจกนะครับ ซี เอฟ กันได้เลยครับก็ แคปแคปไปได้เลยครับแคปไปใช้กันได้เลยนะครับผมโอเคไหมฮะแคปแคปไปได้เลยนะครับถ้าเกิดใครทักมาคนแรกก็เอาไปเลยครับผมโอเคนะครับเรารู้กัน เรารู้กันอยู่แล้วนะฮะ โอเคต่อมาครับผมตามหาแมสสีทองกันต่อไปนะครับซึ่งถ้าเกิดรอบนี้เนี่ยผมไม่ได้สีพิเศษนะ ผมก็จะไปเปิดรอบหน้าอีกครับสักยี่สิบอันนะครับแล้วก็ว่าจะไปแจกนะครับแจกที่ไหนค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน มา โอ้โหดำล้วนเลยว่ะโอ้โห ไม่มีสีอื่นมาผสมเลยฮะก็ สามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้ กด ซี เอฟ กันเลยครับผมกดกระดิ่งกันรัวๆโหคลิปที่แล้วเนี่ยไอ้สามสิบ สามสิบ สามห้า คน ซี เอฟ แบบ ทั้งคอมเมนต์นะ <laughs> เหมือนมาดูผมขายของเออเดี๋ยวผมแบบไลฟ์สดขายของนี่หรอไหมเออน่าจะแบบเป็นในทางของผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออถ้าไลฟ์สดขายของคงจะแบบรุ่งอะไรเงี้ยแบบเปิดกล่องไปเอ้าไอ้อ้าว ซี เอฟ ครับ ซี เอฟ อะไรเงี้ยเออ ก็อาจจะอาจจะมีอาจจะมีแต่หลังๆอาจจะหลังจากนี้นะครับก็วางแผนไว้น่าจะมีเปิดน่าจะมีเปิดอยู่แล้วแต่ก็หลังจากนี้แล้วกัน โอเคอันนี้ก็ได้สีดำนะครับผมก็ใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืม ซี เอฟ แล้วก็แคปรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ทักไปในแฟนเพจ เอ็ม วาย คิว ซี เอช นะครับใครทักเป็นคนแรกเอาไปเลยครับผมโอเคชิ้นถัดมาครับผม โอ้เราจะได้ดำล้วนไม่ดีนะเพื่อนดำล้วนไม่เอานะ เห็นไหมสีขาวโหขาวก็ออกยากเหลือเกิน มาแล้วฮะ ตื้อโอ้โห มัวแล้วเว้ยโอเค นี่นะครับนี่เห็นไหมตัวสีขาวแล้วคุณดูสายสายมันสีขาวอะซึ่งมันโคตรกลืนอะผมโคตรผมโคตรชอบอะโคตรสวยเลย เออแล้วการที่เราแบบได้แมสสีขาวเราสามารถไปแต่งสีเองก็ได้นะแบบว่าเราไปซื้อสีแบบสีย้อมผ้าเรามาแต่งก็ได้นะครับ ไปแต่งได้อะไรเงี้ยเออมันก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมอยากไปแต่งอยู่โอเคนี่ได้ครับหนึ่งอันโน่เห็นไหมมันจะกลืนกลืนสวยอันนี้สวยสวยจริงๆชอบส่วนตัวชอบสีขาวครับผมนี่ นี่ก็เอาไปใส่ได้ทุกสถานการณ์ครับแมสขาวดำมันใส่ประกบเสื้ออะไรก็ได้อะไรเงี้ย และกล่องสุดท้ายของเรานะครับผม ซึ่งกล่องนี้เนี่ยผมก็หวังว่าเป็นแมสสีทองนะครับมูลค่า สี่พันห้าร้อย บาท ผมก็คือเจ็ดคนนะครับในโลกนี้ที่มีแมสสีทองผมคือเจ็ดคนนั้นครับที่ผมจะได้แมสสีทองมาครอบครองครับคุณผู้ชม ผมขอพนมมือ ถ้าคลิปนี้กูได้นะเขาจ่ายกูมาเชื่อกูไหมโอเคไหมไปฮะ นี่มา วับ หนึ่ง หนึ่ง สองสอง โอ้ ก็แมสสีขาวครับผมโอเคนะครับงั้นคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็แคปรูปไปได้เลยนะฮะแคปรูปไปได้เลยนะครับผมเราก็แคปไปได้เลยนะครับใครแคปสีไหนอยากได้สีไหนแล้วเป็นคนแรกนะครับผมก็รับสีนั้นไปเลยนะครับแจกอย่างละหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมปกติเนี่ยแมสเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้าเราซื้อเป็นในรูปแบบกล่องสุ่มสุ่มสีอะไรแบบเนี้ยมันได้ลุ้นแมสสีทองด้วยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือราคามันจะถูกลงนะครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบมันเหลือร้อยหนึ่งนะครับและณวันที่ผมลงคลิป มันจะเหลือแค่เก้าสิบเอ็ดบาทเองนะครับคุณผู้ชมก็โปรแบบโอ้โหลดกันกระหน่ำลดกันกระจัดกระจายเพราะว่าเดือนหน้ามันเดือนเก้านะ เก้าเก้าเก้าไปเลยครับคุณผู้ชมโอเค ก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะใครถ้าเกิดถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้าไปลองเปิดกันได้ร่วมสนุกกันได้นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาเปิดเนี่ยมีน้องท่านนึงเปิดไปแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้แมสสีอะไรไปบ้างนะครับแต่ผมแต่ผมเห็นยอดออเดอร์ยอดยอดออเดอร์ที่เขาสั่งนะสิบ สิบกล่องเลยนะโหสั่งเยอะมากนะครับก็ให้ห้าดาวเต็มเลยนั่นเองนะครับผมก็ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้นะครับกล่องสุ่มมันก็เป็นกล่องสุ่มนะครับถ้าเราอยากได้อะไรนะครับก็ไปซื้ออย่างนั้นดีกว่าแต่ถ้าเราแบบเอ้ยอยากได้แมสดีๆสักอันนึงอะไรเงี้ยเราก็ซื้อเป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าแมสบางทีในท้องตลาดมันมีให้เลือกเยอะเราก็เลือกเป็นการสุ่มก็ได้แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ที่ชอบนะครับแบบนี้เลยนะครับก็คือตรงนี้ นะครับก็คือหลายๆคนเวลาใส่แมสผมผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเจอแน่นอนเวลาใส่แมสแล้วเนี่ยที่เป็นแบบยางๆอะเนาะที่ไม่ใช่แบบห้อยหลังอย่างเงี้ย มันจะเจ็บหูนะครับเราก็เลยนะครับชอบแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็มีโค้งโอเคแค่นี้ผมก็โอเคแล้วใส่ให้มันแบบสบายหูผมก็มีความสุขแล้วนะครับสีอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วครับก็วันนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์นะครับด้วยผมทรงใหม่ถ้าเกิดใครบอกว่าหล่อก็อย่าลืมกดหล่อนะครับบวกหนึ่งไว้ด้านล่างนะครับก็ใครก็ได้นะช่วยคอมเมนต์สักคนหนึ่ง คอมเมนต์บอกว่าหล่อมากพี่แล้วก็กระทืบบวกหนึ่งกันข้างล่างแล้วกันนะครับผมกับทรงเก่าถ้าคนอยากรู้ว่าทรงเก่าเป็นยังไงก็ไปย้อนดูกันแล้วกันนะฮะแต่ก็ปรับทรงใหม่ครับเพื่อใช้ไลกว่าเดิมเนี่ยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี ครับผม เออและอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมห้าร้อยนะครับมันจะมีแอปแอปหนึ่งที่ชื่อว่า YouPick นะครับจะแจกเงินห้าร้อยฟรีทุกวันนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ด้านล่างนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปช่วยกันกดได้ถ้ากดถึงห้าร้อยก็รับไปเลยห้าร้อยฟรีๆนั่นเองนะครับผมก็ ขายกันแบบนี้แหละนะครับผมก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ